ครับ สวัสดีวันอังคารที่เจ็ด เดือนสิบเอ็ดหกหกนะครับ เช้านี้ก็รับไว้สามคันนะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะลงโปรแกรม remap เรียบร้อยแล้วครับ แก้ไขปัญหากล่องล็อกนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ ก็วันนี้ตรวจเช็คเรื่องหม้อต้มรั่วนะครับ ยื้อมานานนะครับ อันนี้ตรวจเช็คแล้วหม้อต้มรั่วก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นของลดราคาช่วงโปรนะครับ ตอนนี้ถึงปีใหม่นะครับ แล้วก็หัวฉีดนะครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ แก้ไขอาการให้เรียบร้อย ส่วนคันนี้ก็รอหมอวินิจฉัยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ รอตรวจอาการเบื้องต้นนะตอนนี้กำลังกรอกข้อมูลวิเคราะห์อยู่นะครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็สามคัน รับแก้ไขปัญหา Toyota CNG โรงงานโดยตรงนะครับ รับติดตั้ง LPG NGV ชุดควบคุมแท้อิตาลีและชุดควบคุมจีนนะครับ ลูกค้าอยากได้ชุดแท้ชุดจีนเลือกได้นะครับ โทรปรึกษา ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรแก้ข่าว สวัสดีครับ